เก่าๆโบราณโบราณใช่เราโบราณูดตรงๆก็คือแก่มองของเราเนี่เป็นส่วนในึส่วนของพยายามเอาสิ่งที่ดีมาบอกดีกว่าใช่ไอที่มีดีเราก็ไม่ต้องไปบอกก็ได้เราเรามากินกิงๆเราไม่ได้มาขู่กินฟรีนะครับเรารีวิวคือเราจะ Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the My lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah. I've been working nightly. If you think you'll win, ha? Not fucking likely. I be taking shots, yeah. Cold blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games. I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change, I've been rockin' this exchange, uh Poppin' off and riskin' things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame, no I'm not that vain, I just wanna be greatness านเนี้ยเราดูในรีวิวเยอะมากแล้วก็มีความคิดที่แบบว่าคืออยากจะมานะแต่ก็โอ้มันไกลจากบ้านเรามากเลยอะค่ะเพราะมันอยู่ฝั่งนนทบุรีแต่อเผอิญวันนี้มีความตั้งใจที่จะมาวัดตะเคียนเพื่อที่จะมาทำบุญแล้วก็จะมาเดินเล่นตลาดน้ำ <c oughs> นะคะนี่ความตั้งใจแรกนะสำหรับวันนี้เราก็ปักหมุดเลยจ้าวัดตะเคียน ทำไปมาไปถึงวัดตะเคียนตลาดปิดวัดปิดเนื่องจากสถานการณ์โควิดถามป้าได้ขายขายอะไรนะขายของขายน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าพอดีว่าตอนนี้วัดปิดอยู่ไม่รู้ว่าจะเปิดแบบสิ้นปีนี้จะได้เปิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยอะความตั้งใจแรกเรียบร้อยไปละเฟลก็เลยปักหาร้านคาเฟ่ริมน้ำอะไรเงี้ยร้านอาหารริมน้ำมันก็ เด้งขึ้นมาดับต้นๆก็จะเป็นร้านนี้ค่ะก็คือธรรมชาติโอชานะคะซึ <Wow. S 1> ่งจะบอกเลยว่าวันนี้เราไม่ได้ตั้งใจที่จะใส่ธีมมาเหมือนกับร้านนะแต่เหมือนประมาณแมทกชิ่งกันมากเลย mm hmm. ก็ย mm hmm. กส่วนใหญ่ของเขาที่นี่ค่ะจะเป็นอาหารเนาะก็จะเป็นเหมือนร้านอย่างนี้ร้านนั่งทานข้าว mm hmm. เมนูสิ mm hmm. น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ mm hmm. เราก็สั่งไปประมาณสามอย่างนะ เพราะว่ามากันแค่สองคนไม่รู้ว่าอ,อ,อาหารจะแบบเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยดูน่ากินนะใช่กับข้าวก็ดูน่ากินมากเลยค่ะราคาถามว่ามันดูแรงไหมอะเทียบกับบรรยากาศร้านหรือว่าสถานที่แล้ว,วมันก็ก็ไม่นะก็ก็ถือว่าเป็นราคาที่แบบปกติอะค่ะไม่ได้แพงเวอร์แบบจาราแบบ500หรืออะไรเงี้ยก็อยู่ในเลทประมาณแบบ150 180ที่เป็นแบบปกติะนะเนี่ยค่ะ ถ้าจะเป็นเมนูยา,ยามแนะนําเยอะมากแต่ว่าวันนี้เราจะงดไม่กินต้มตําแล้วนะคือกินบ่อยมากโอเคพอจบเดี๋ยวเรารอชมแล้วกันว่าวันนี้เดี๋ยวเราสั่งอะไรกันมาบ้างส่วนกาแฟเนี่ยค่ะเดี๋ยวหลังจากกินข้าวเสร็จจาไม่กินต่อร้านนีแนน้แต่เราก็คิดว่าเราก็น่าจะกินร้านนี้แหละเดี๋ยวพอดีพนักง,งานเขาแจ้งว่าเดี๋ยวมันจะมีอีกโซนหนึ่งค่ะที่สําหรับสั่งกาแฟาาาแใช่ไหมอืมโอเค Oh, it's supposed to be Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win at life, have no shame, there's no time, feel the pain, with the grind change in my mind pick a lane commit and climb the only way to win in life i never miss that fact taking big swings bitch hand me the bat put me in the ring you'll go out in a bag cause i sing what i mean and i bring it to the mad like ain't got time to kill i got time to feel i took the red pill i know life's short so i wanna live real but how's it supposed to feel เป็นหมูสามชั้นนะครับหมูผัดพริกมีกะทยมมีพริกเผ็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยอืมแต่ที่เด็ดจริงๆเลยคืออันนี้หน้าตามันเหมือนขาหมูใช่ไหม แต่มันจริงๆิมันไม่ใช่ขาหมูอ่ะเขาเรียกว่าต้มแซบจะต้มแซบขาหมูก็ไม่ใช่เพราะส่วนหมูที่เอามาทํามันจะเป็นหมูสามชัน้นใช่ค่ะแต่จริงๆอารมณ์เหมือน,อนม,มันอารมณ์เหมือนหมูสามชั้นเอามาทําต้มแซบเออเหมือนหมูสามชั้นแบบตุ๋นน่ะเหมือนเอาหมูสาม,มชั้นมาทําต้มแซบอร่อยอร่อยมากเนี่ยหมูมันเป็นมีทั้งเนื้อแล้วมันแล้วก็ติดติดหนังมาด้วย มันติดหนังมาด้วยกล้องไม่รู้ซูมเห็นหรือเปล่าน,ะน้าจอยก็เล็ก,กสะ็เหลเอือเกินอร่อยมากรสชาติเหมือนต้มแซบอ่ะแต่เ็าไม่ได้เผ็ดเป็นไงล่ะกินให้ดูดคือมันแบบเยอะไม่ต้องกินชนิดไม่ต้องกลัวหมอด่าเลยทีเดียว <c oughs> จริงๆวันนังคานก็หมอนัดไปจ่อเลือด้ลยเนะนี่ยดูเน,นี่ย ผมว่าจะขึ้นไตกิสลายขึ้นสูงกับงานนี้แหละ Ice in my veins. I've been driving this train. It's in this lane, there's no stopping this flame Cause I came to the game and I changed it to play How I like, rearranged it to my own domain Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes Taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great Popping off, singing straight, never stopped, never changed All the squad here to play and I've got something to say, yeah I work hard each and every day I get lost in the words I say I don't push pause, no, I push play

ร้านเนี้ยสวยค่ะใช่จะเป็นอีกการวินเทจด้วยใช่แล้วนี่ดูซิเราแต่งมาเหมือนจะรู้ว่ามาร้านนี้เลยนะเขาบอกว่ามันเข้าตีมกับร้านนี้มากมีเราคนเดียวนะที่แต่งแบบอย่างนี้มาคนอื่นเขาก็จะแินเทจเก่าๆโบราณๆใช่เราก็บรงณก็คือแก่รูสังเกตจากลูกค้าที่มานั่งกินนั่งทานว่าถ้าอันไหนเหมาะมาก4ี่สิบอัพเหมาะกับวัยเกิน จะบอกว่าจริงๆแล้วว่ามันก็คือจริงๆอันนี้เราต้องบอกอย่าง้ก่อว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยอาจจะเป็นแนวแบบสาววอนิดนึงนะคะแต่วัยรุ่นก็มีคือวัยรุ่นที่มันก็แต่งแบบเหมือนเขาก็ชอบบรรยากาศอย่างเงี้ยวัยรุ่นครอบครัวมนั่งกินข้าวดินเนอร์ไม่ใช่แหวนอะัยรุ่นก็ไม่ใช่แหวนนะครับเออประมาณนั่นแหละไม่ใช่แนวแหวนคือก็ต้องมาแล้วก็ถือว่าโอเคนะบรรยากาศดีอาหารอร่อยถามว่าแพงมากไหม สำหรับสำหรับร้านอาหารแบบนี้ก็ก็น่าจะไม่แพงก็ถือว่าเป็นราคาแบบเอาเราต้องบอกว่าราคาระก,ารการละกางๆแล้วกันเนาะจะจะจะให้ราคามันเป็นเหมือนแบบไหนร้านข้างทาง,างก็ไม่ใช่ะนะคะแต่ถามว่ามันจะแพงแบบโอเวอร์ไหมมันก็ไม่ถึงขั้นนั้นอะ่ะก็คือเราสามารถที่จะซื้อกินได้อ,อย่างนี้ดีกว่าเนาะมันมันก็อยู่ที่บรรยากาศโดยรวมแล้วกันเราว่าอย่างนั้นเราก็ถือว่าไม่ไม่ไม่แพงโอเวอร์แล้วถือว่านักงานบริการดีมากนะคะน้องๆน่ารักเอ้เยอะแล้วเราจะบอกอย่างนะ เราก็ไปกินร้านมาเยอะนะไอร้านที่แบบร้านดังๆร้านกับข้าวอร่อยสองที่เจอเมนูแปลกด้วยใช่ไหมต้มแซ่บอะไรนะต้มเออ่ต้มแซ่บหมูซีอิ๊วต้มแซ่บหมูซีอิ๊วไคล้ายๆเหม่เนคล้ายๆที่มาเจอที่นี่แหละไม่เคยกินเลยนะเหมือนไนคล้ายขาหมูต้มแซ่บอ่ะเอออารมณ์ประมาณเดียนะแต่คืออร่อยตัวชิ้นหมูก็เหมือนหมูที่เอาไปทำพะโล้เหมือนหมูที่เอาไปทําคล้ายๆขาหมูอ่ะเหมือนหมูสามชั้นเนี่ยแต่มาทำต้มแซ่บเออแต่ไม่อยู่ในหม้อต้มแซ่บ แล้วก็อร่อยอด้วยอีกอันหนึ่งที่ประทับใจที่นี่ก็คือเรื่องอาหารมาเร็วมากสั่งคือแบบไม่ต้องรอนานมากคือนั่งแป๊บนึงอะค่ะก็มาเสิร์ฟละอ,อคือเราจะบอกว่าเรื่องการกินมันก็เนาะอย่างบางทีอย่างที่บอกคือไปร้านนั่งดังอนะพอเวลาคนเยอะอย่างเงี้ยเรารออาหารนานมากจนสิ้งเราก็ไม่อยากมาอีกนะอันนี้เราบอกตรงนะแต่ว่านี่คือบริการเร็วนะคะเร็วถือว่าเร็วเลยแหละบริการดีบริการเร็วอันนี้คอนเฟิร์ ความประทับใจแรกมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าลูกค้าจะมาซ้ําหรือเปล่าแล้วปัจจุบันนี้สําคัญนะสําหรับความประทับใจแรกถ้ามาครั้งแรกเราไม่ประทับใจนอกจากจะไม่มีซ้ําครั้งที่สองแล้วเนี่ยยังเอาไปพูด <c oughs> เสียเสียหหายอีกต่างหากแล้วเดี๋ยวนี้โซเชียลแรงโซเชียลแรงถ้ามาแล้วไม่ประทับใจนอกจากจะไม่ไม่รีวิวไม่ส่งเสริมแล้วอาจจะ ไปพูดให้คนอื่นเข้าใจผิดหรืออาจจะไปพูดแล้วให้คนอื่นเข้าใจว่าร้านนี้ไม่ดีอะไรเงี้ยเป็นไปได้เดี๋ยวนี้โซเชียลมันเป็นหลายแง่หลายมุมมุมมองของเราเนี่ยเป็นส่วนในส่วนของพยายามเอาสิ่งที่ดีมาบอกดีกว่าไอทีมีดีเราก็ไม่ต้องไปบอกก็ได้ครับแต่ที่นี่ก็มีส่วนที่ดีเยอะประทับใจแรกอย่างที่บอกแหละก็เรื่องบรรยากาศร้าน เรื่องการบริการอะไรอย่เงี้ยค่ะถือว่าใช้ได้ย่อมเลยเดี๋ยวมีถ่ายภาพบรรยากาศร้านแลถ่ายภาพอาหารไว้แล้วเดี๋ยวเอไปลงให้ดูกันถ้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดของที่ร้านเอาไว้าว้พอเพราะเราไม่ได้ เราได้ขออนุญาตเขาถ่ายทาอย่างเป็นทางการนะครับคือเราเรามากินจริงๆเราไม่ได้มาขู่กินฟรีนะครับเรารีวิวคือเราเป็นลูกค้าปกตินี่แหละครับเราเสียตังเราเสียตังกินนะเราเสียตังกินเราไม่เคยขอเราไม่เคยไปขู่กินฟรีใครนะเราไม่ใช่เป็นช่องที่แบบดังถึงขั้นต้องแบบว่าโอ้ยขอกินฟรีเพื่อรีวิวเรไม่ใช่นะเราไถ่นี้ถ่ายทาาเราเป็นลูกค้าปกติเราทับใจเราก็แค่บันทึกภาพเอามาลงเก็บไว้ ครับแล้วเราก็มเอทุกคนฝากเปิดเรียกแรงเหมือนทุกคนผ่านมาอะไรเงี้ยก็อาจจะองที่ผ่านมาเราก็ลงแต่สิ่งดีๆนะไอ้ที่ไม่ดีเราก็ไม่ลงอืมเช่นจริงมันก็ห่วยก็มีนะเราก็ไม่ลงประมาณนั้นนะครับโอเคอันนี้เรากินลาเต้นะเราไม่กินแก้วเดียวกันลาเตอร่อยเออจริงๆถ้ายังไงคลิปหน้าเราอาจจะเจอที่ตลาดน้ำก็ได้เนาะรอติดตามชมนะคะบ๊ายบาย seen a lot of change been through a lot of pain some things are not the same as they were a year ago but all will be okay i move on each and every day